อุ้ยแม่ลูกร่วง
หกสิบบาททุกเมนูถูกมากสดชื่น ดีจ้ะ AMmemo กลับมาแล้วครับวันนี้มาในสถานที่แบบใหม่ๆนะครับซึ่งเราก็ยังไม่เคยไปรีวิวร้านกาแฟจริงจังสักทีนะครับแต่วันนี้ครั้งแรกนะครับที่เรามาอยู่ร้านนี้ครับบ้านหัวคำคาเฟ่ วันนี้ผมก็มาอยู่กับ The Gang ของคุณภรรยานะครับเป็นแก๊ง Angel Group หรือว่าแก๊งนางฟ้าของที่ทำงานเขาออฟฟิศเขาแหละ ก็มาเห็น ผมมีแต่แก๊งนางฟ้าทั้งนั้นเลย
แกงเฟอร์บี้
แก๊งเฟอร์บี้จะไปเป็นเฟอร์บี้เขาทำไมนะครับ นะครับแล้วมีผู้ติดตามนิดหน่อยนะครับ อาหารเบาๆครับ ก็เป็นครัวซองนะครับ
อาหารมวลเบา
ครัวซองนะครับ ก็จะเป็นเครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะครับ แล้วเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะจ๊ะ นี่คือไก่บาม่า
เฉพาะไข่มันก็ประมาณเฉพาะไข่มันก็ใบละประมาณสามสี่ร้อยอ่ะ
อืม
ครับ
นอกจากที่นี่นะครับมีเครื่องดื่มรสเลิศแล้วยังไม่พอครับยังมีบริการโฮมสเตย์นะครับซึ่งมองตรงนะวันนี้นี่คือไม่มีคนเข้าพักนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้ผูกอะไรมากมาย แค่ดูแค่นี้นะคุณ คือมัน เหมาะจริงๆครับสำหรับหน้าหนาวที่ใกล้มาถึงนี้นะครับที่ใครมาจังหวัดอุบลราชธานีหรือจะเป็นทางผ่านก็แล้วแต่ครับแวะมาได้ครับ ที่นี่ผมว่าไม่ผิดหวังจริงครับเครื่องดื่มก็ โอเคนะแล้วก็บรรยากาศดู ไม่ต้องถามก่อนคือเท่าไหร่ สำหรับราคาที่พักที่นี่นะครับผมบอกไว้เลยว่าถูกมากๆเพราะที่นี่เขาคิดเป็นหัวครับ ต่อผู้พักหนึ่งคนนะครับผู้พักหนึ่งคนคิดหัวละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้ามาหกร้อยถ้ามาคนเดียวนะครับคุณได้ที่พักนะหลังนั้นล่ะ ที่เราเข้าไปดูนะได้ทั้งหลังเลยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งคืนพร้อมด้วยอาหารเช้าหนึ่งมื้อและเครื่องดื่มนะครับจากทางร้านเลือกเอาเลยครับหนึ่งเมนู นะสำหรับคนที่มา สองสาม คนก็คูณเข้าไปนะจ๊ะแล้วถ้ามาสี่คนเนี่ยคิดราคาพิเศษให้ส่วนรายละเอียดยังไงก็ไปตามที่ทางร้านนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ท่านได้ติดตามกันเลยทีเดียวผมบอกว่าคำเดียวว่ามันคุ้มจริงๆนะเครื่องดื่มที่นี่นะครับเครื่องดื่มที่นี่ถือว่าถูกมาก ถ้าอยู่ในเมืองหน่อยนะจะอยู่ที่ราคาผมว่ารสชาตินี้นะราคาร้อยอัพมาแต่ที่นี่ราคาหกสิบบาททุกเมนู
หกสิบบาททุกเมนู
ปกติแล้วครับผมเป็นคนไม่ดื่มกาแฟนะครับตอนนี้ก็ได้ลองชิมมามันก็คือมันไม่ได้หนักขนาดที่ว่าคนที่ไม่ดื่มกาแฟกินไม่ได้เครื่องดื่มเครื่องดื่มอื่นๆนะรสชาติดีมากนะผมบอกก่อนเลยผมกินเป็นลิ้นจี่จำจำชื่ออะไรไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวมาดูแล้วกันบอกเมนูลิ้นจี่เขาเขาน่าจะมีแล้วก็เขาน่าจะเข้าใจนะจ๊ะ แล้วที่นี่มีเสือมีเสือดาวให้ดูด้วยดูนี่ ว่าไงเสือน้อย เมียว นี่คือเมนูสมูทตี้ลิ้นจี่นะ อ่า สดชื่น สดชื่น สดชื่น
เอาเนี่ยนี่ว่าจะเครียดเนี่ย
พี่ลองชิมดูก่อนพี่ชิมดู
เอาไปเมกละ
ชิมไหม ชิมแล้ว
เพิ่นนั่นแหละกินอยู่
ขออนุญาตขออนุญาตชิม
อ่า
เราต้องนิดนึง เออชิมนี่โอ้ เฮ้ย มันคือชาเขียว
Watercress
ใช่ไหม
ไม่ใช่ มันคือ watercress เป็นน้ำผัก
watercress ผัก watercress อ่ะน้ำ
พี่เมฆ
น้ำผักเหรอ
ผักนั่น
ต้องกินเยอะ
แสดงว่าที่ที่ที่ว่าได้ได้กลิ่นก็คือคอร์ฟิลจริงๆอะดิ
แน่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 
มันยางตา
แฟนนะฮะนะว่านึกว่าชาเขียว
ไม่ มันเป็น watercress
กินจางๆเลย
เออมากินเนื้อ
ฉันอยากรู้ไหมว่า water watercress มันเป็นตัวอะไรฉันทำไปเลย
ไปก่อนนะใช่ว่าไง
เออ เออ
จะเปรี้ยวเหมือนกัน
เฮ้ยตอนแรกนึกว่าเป็นชาเขียว
เป็นน้ำผัก
กินคลอโรฟิลโคตรสุดยอด
ใช่ไม่เดียว
A few moments later.
ใช่ นี่ไง เราก็จะมาเจอกับ watercress นี่ ตัวนี้เป็น watercress พันแคะ แต่ถ้าพันใบใหญ่ต้องไปดูที่บ้านพี่นะ มี
อืมผมว่า
watercress
นะครับฝากยิมพี่เขานะครับชื่อยิมอะไรครับ
โฮมยิมค่ะ ไปได้เลยนะคะ โฮมยิม
พี่พิกัดคร่าว
ตรงข้ามสามชัยไก่ย่าง
ๆนี่
อืม เข้าไปในซอยวัดแค่นิดเดียวเอง
แค่นิดเดียวใช่ไหม
นี่รางวัลของร้านนี้ก็คือ ชนะเลิศลาเต้อาร์ตอุ้ยลาเต้อาร์ตอุ้ยอาร์ตอุ้ยแม่ลูกร่วง แชะ นี่ พระราชทานด้วยนะลาเต้อาร์ตหรือเปล่า ลาเต้อาร์ต
ลาเต้อาร์ต
สองพันสิบสี่พี่เข้าได้ ที่นี่ โฆษณา
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปบุกยิมพี่เขาเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินยิมพี่เขากัน
อ้าวขาด
เอาละครับ ก็วันนี้พามาดูร้านบรรยากาศชิลๆนะครับอาจจะไม่ได้รีวิวอะไรเยอะแยะมากมายแต่อยากให้คนดูบรรยากาศ แล้วกันนะครับว่าแล้วคุณตัดสินใจว่าควรจะ ลองพิจารณามาสักครั้งหนึ่ง หรือว่าอาจจะมาบ่อยๆก็ได้ครับสำหรับ บ้านหัวคำนะครับ อ่าอยู่ที่เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้แล้วกันอยู่ที่ไหนอธิบายไปบางคนไม่ได้มาก็อาจจะไม่รู้นะจ๊ะเอาละครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Make Outie นะครับอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยที่แฟนเพจนะครับ Make Outie นะจ๊ะติดตามทุกช่องทางของผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า แจกกันจ้ะ ไป